แจ้งข่าวด่วนพี่น้องประชาชนกรณีการจ่ายเงินเยียวยาครัวเรือนละ เก้าพัน บาท ล่าสุดนะคะมติครม.ได้มีการอนุมัติหลักเกณฑ์เงื่อนไขวิธีการจ่ายเงินออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับพี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบสำหรับผู้ที่ประสบอุทกภัยปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในช่วงฤดูฝนที่ผ่านมาพร้อมกับงบกลางและก็รายการจ่ายเงินสำรองเพื่อกรณีฉุกเฉินวงเงินอยู่ที่ หกจุดหนึ่ง พันกว่าล้านบาทนั่นเองค่ะคุณผู้ชมทั้งนี้นะคะโดยให้ทางกรมป้องกันและก็บรรเทาสาธารณภัยค่ะเป็นหน่วยงานประเมินแล้วก็จ่ายเงินผ่านบัญชีธนาคารออมสินผ่านระบบบัญชีพร้อมเพย์ที่ผูกด้วยเลขบัตรประจำตัวประชาชนและปภ.ได้มีการกำชับนะคะให้จังหวัดที่ประสบภัยเร่งสำรวจความช่วยเหลือพี่น้องประชาชนและที่สำคัญค่ะตรวจสอบเอกสารหลักเกณฑ์เงื่อนไขให้ถูกต้องพร้อมที่จะดำเนินการภายใน เก้าสิบ วันหลังจากที่ครม.มีการอนุมัติจัดสรรเงินงบประมาณช่วยเหลือให้กับพี่น้องประชาชนในครั้งนี้ผ่านบัญชีธนาคารออมสินค่ะเพราะฉะนั้นพี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบยื่นคำขอได้ที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นหรือผ่านทางเว็บไซต์นะก็ได้นะคะสามารถเข้าไปสอบถามได้เลยหลังจากนั้นปภ.ได้รับข้อมูลแล้วค่ะในส่วนของอัตราในการจ่ายเงินเหมาจ่ายในอัตราเดียวเลยครัวเรือนละ เก้าพัน บาทโอนตรงเข้าบัญชีธนาคารออมสินบัญชีพร้อมเพย์ที่ผูกด้วยเลขบัตรประจำตัวประชาชนยินดีด้วยนะคะสำหรับพี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนทั่วประเทศที่ประสบปัญหาในเรื่องของอุทกภัยน้ำท่วมในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะได้รับสิทธิในการจ่ายเงินแล้วคลิปนี้ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ